ไชสแควร์สูตรหนึ่ง สุ่มตัวอย่างนักศึกษาในมหาวิทยาลัยศิลปากร สอบถามว่าสาขาไหนมีความต้องการที่จะซื้อหนังสือหรือไม่ โดยเลือกตอบจาก สาม ตัวเลือก คือ สาขาการจัดการโรงแรม สาขารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาธุรกิจและภาษา ปรากฏผลดังนี้ สาขาการจัดการโรงแรม มีจำนวนผู้ตอบ ห้าสิบหก คน สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มีจำนวนผู้ตอบ หกสิบ คน และสาขาธุรกิจและภาษา มีจำนวนผู้ตอบ หกสิบเอ็ด คน โดยทดสอบสมมติฐานว่าความคิดเห็นของนักศึกษากระจายเป็นสัดส่วนที่เท่าๆกัน ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โดยที่ เอช ศูนย์ คือความคิดเห็นของนักศึกษากระจายเป็นสัดส่วนไม่แตกต่างกัน เอช หนึ่ง ความคิดเห็นของนักศึกษากระจายเป็นสัดส่วนที่แตกต่างกัน โดยมีสูตรวิธีการคำนวณดังนี้ สูตรการหา Degree of Freedom คือ K ลบหนึ่ง Degree of Freedom เท่ากับ สามลบหนึ่ง จะได้เท่ากับ สอง หรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมื่อนำไปหาค่าตารางแล้วจะได้เท่ากับ ห้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง ทำการคำนวณหาค่าความคาดหวังดังตารางต่อไปนี้ ได้ค่าคำนวณคือ ศูนย์จุดสามสอง คำตอบในข้อนี้คือ ค่าตาราง ห้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง มากกว่าค่าคำนวณ ศูนย์จุดสามสอง จึงยอมรับ เอช ศูนย์ ความคิดเห็นของนักศึกษากระจายเป็นสัดส่วนไม่แตกต่างกัน และปฏิเสธ เอช หนึ่ง ไชสแควร์สูตรสอง ในการศึกษาความพึงพอใจต่อร้านอาหารในมหาวิทยาลัยศิลปากรของนักศึกษา โดยเก็บข้อมูลกับนักศึกษาที่ใช้บริการร้านอาหารในมหาวิทยาลัยศิลปากร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ดังนี้ คณะการจัดการ มีระดับพึงพอใจมาก สิบห้า คน ปานกลาง สามสิบ คน น้อย ยี่สิบห้า คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบ คน คณะสัตวศาสตร์ มีระดับความพึงพอใจมาก สิบห้า คน ปานกลาง สิบ คน น้อย สิบ คน รวมทั้งสิ้น สามสิบสอง คน คณะ ไอ ซี ที มีระดับความพึงพอใจมาก ยี่สิบ คน ปานกลาง สามสิบ คน น้อย สิบห้า คน รวมทั้งสิ้น หกสิบห้า คน รวมระดับความพึงพอใจทั้งหมด มาก รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน ปานกลาง รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบ คน น้อย รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน และรวมระดับพึงพอใจทั้งหมด เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน การตั้งสมมุติฐานของคณะของนักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจในการใช้บริการร้านอาหารในมหาวิทยาลัยศิลปากรหรือไม่ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เอช ศูนย์ คือความคิดเห็นของนักศึกษากระจายเป็นสัดส่วนไม่แตกต่างกัน เอช หนึ่ง ความคิดเห็นของนักศึกษากระจายเป็นสัดส่วนที่แตกต่างกัน โดยคำนวณจากสูตร ดังนี้ โดยคำนวณหาค่าความถี่ที่คาดหวังก่อน เมื่อคำนวณค่าความถี่ที่คาดหวัง ดังรูปภาพ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง สูตรการหาค่าคำนวณคือ ความถี่ที่ได้จากการสังเกต ลบความถี่ที่คาดหวังยกกำลังสอง หารด้วยความถี่ที่คาดหวัง เมื่อคำนวณออกมาแล้ว ได้ค่าเท่ากับ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งหก การหาค่า Degree of Freedom คือ ในวงเล็บ n ลบหนึ่ง คูณในวงเล็บ n ลบหนึ่ง เมื่อคำนวณออกมาแล้ว ได้ค่าเท่ากับ สี่ ที่นัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่าตารางคือ ห้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง คำตอบคือ ค่าตาราง ห้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง น้อยกว่าค่าคำนวณ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งหก จึงยอมรับ เอช ศูนย์ ความคิดเห็นของนักศึกษากระจายเป็นสัดส่วนไม่แตกต่างกัน และปฏิเสธ เอช หนึ่ง T-test ผู้ผลิตมันฝรั่งทอดกรอบรายหนึ่งเชื่อว่ามันฝรั่งทอดกรอบของเขาประกอบไปด้วยแคลอรี่เฉลี่ย ยี่สิบ กิโลแคลอรี่ ต่อมันฝรั่งทอดกรอบหนึ่งแผ่น เขาจึงสุ่มมันฝรั่งทอดกรอบมา ยี่สิบห้า แผ่น คำนวณปริมาณแคลอรี่เฉลี่ยได้ ยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ ต่อมันฝรั่งทอดกรอบหนึ่งแผ่น และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น ห้า แคลอรี่ อยากทราบว่าสิ่งที่ผู้ผลิตเชื่อจริงหรือไม่ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถ้าปริมาณแคลอรี่ในมันฝรั่งทอดกรอบหนึ่งแผ่น มีการแจกแจงใกล้เคียงกับการแจกแจงแบบปกติ กำหนดสมมุติฐานเป็น เอช ศูนย์ ปริมาณแคลอรี่ในมันฝรั่งทอดกรอบหนึ่งแผ่น เท่ากับ ยี่สิบ แคลอรี่ เอช หนึ่ง ปริมาณแคลอรี่ในมันฝรั่งทอดกรอบหนึ่งแผ่น ไม่เท่ากับ ยี่สิบ แคลอรี่ เมื่อ Degree of Freedom เท่ากับ n ลบหนึ่ง Degree of Freedom เท่ากับ ยี่สิบห้า ลบหนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสี่ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า Degree of Freedom เท่ากับ สองจุดศูนย์หกสามเก้า โดยการคำนวณหาค่า t-test ได้ตามสูตรดังนี้ คำนวณหาค่า t-test ดังนี้ ได้ค่าคำนวณเท่ากับ สอง ค่าตารางเท่ากับ สองจุดศูนย์หกสามเก้า คำตอบคือ ค่าตาราง สองจุดศูนย์หกสามเก้า มากกว่าค่าคำนวณ สอง จึงยอมรับ เอช หนึ่ง ปริมาณแคลอรี่ในมันฝรั่งทอดกรอบหนึ่งแผ่นไม่เท่ากับ ยี่สิบ แคลอรี่ และปฏิเสธ เอช ศูนย์ การหาค่า t-test แบบ two-tail ในการทดสอบการไปทัศนศึกษาของนักศึกษาสองกลุ่ม โดยสุ่มนักศึกษาที่อยากไปทัศนศึกษาภาคเหนือจำนวน ยี่สิบ คน และนักศึกษาที่อยากไปทัศนศึกษาภาคใต้จำนวน ยี่สิบห้า คน โดยใช้แบบทดสอบว่านักศึกษาเลือกไปทัศนศึกษาภาคไหน ภาคเหนือ x bar หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หนึ่ง ยกกำลังสอง เท่ากับ สี่ ภาคใต้ x bar หนึ่ง เท่ากับ สิบห้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สอง ยกกำลังสอง เท่ากับ ห้า จงทดสอบว่านักศึกษาที่อยากไปทัศนศึกษาภาคเหนือและภาคใต้มีความต้องการไปทัศนศึกษาในภาคที่แตกต่างกัน โดยกำหนดนัยสำคัญคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิธีทำ ขั้นที่หนึ่ง ตรวจสอบข้อมูลพบว่าสอดคล้องกับข้อตกลงเบื้องต้น t-test แบบสองกลุ่มกรณีอิสระกัน ขั้นที่สอง ตั้งสมมติฐานเพื่อการทดสอบ โดย เอช ศูนย์ เท่ากับ มิวหนึ่ง เท่ากับ มิวสอง เอช หนึ่ง มิวหนึ่ง ไม่เท่ากับ มิวสอง ขั้นที่สาม ให้นัยสำคัญคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สูตรหา Degree of Freedom คือ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง ลบสอง Degree of Freedom เท่ากับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบห้า ลบสอง เท่ากับ สี่สิบสาม ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้ค่าตารางเท่ากับ สองจุดหกเก้าห้าหนึ่ง ขั้นที่สี่ คำนวณค่าสถิติ T จากสูตรดังต่อไปนี้ คำนวณค่าสถิติ ที ได้ดังนี้ คือค่าคำนวณเท่ากับ ลบสามสิบสี่จุดสี่แปดสองเจ็ด คำตอบคือ ค่าตาราง สองจุดหกเก้าห้าหนึ่ง มากกว่าค่าคำนวณ ลบสามสิบสี่จุดสี่หกสองเจ็ด จึงยอมรับ เอช ศูนย์ มิวหนึ่งเท่ากับมิวสอง และปฏิเสธ เอช หนึ่ง การหาค่าสถิติด้วยสูตรอโนวาและ แอล เอส ดี นักศึกษาต้องการเปรียบเทียบจำนวนเพื่อนสนิทของนักศึกษาสามกลุ่ม ได้แก่ นักศึกษาคณะการจัดการ นักศึกษาคณะสัตวศาสตร์ นักศึกษาคณะ ไอ ซี ที เลือกตัวอย่างนักศึกษาคณะการจัดการ คณะสัตวศาสตร์ และคณะ ไอ ซี ที มากลุ่มละสามคนตามลำดับ จากนั้นทำการทดสอบโดยใช้แบบสอบถามจำนวนเพื่อนสนิทที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โดยใช้สูตรตารางอโนวาและ แอล เอส ดี ดังรูปภาพ โดยตั้งสมมติฐานไว้คือ เอช ศูนย์ จำนวนเพื่อนสนิทของนักศึกษาคณะการจัดการ เท่ากับนักศึกษาคณะสัตวศาสตร์ เท่ากับนักศึกษาคณะ ไอ ซี ที เอช หนึ่ง จำนวนเพื่อนสนิทของนักศึกษาคณะการจัดการ ไม่เท่ากับนักศึกษาคณะสัตวศาสตร์ ไม่เท่ากับนักศึกษาคณะ ไอ ซี ที แตกต่างกันอย่างน้อยหนึ่งคู่ โดยการคำนวณหาค่า เอส เอส ที จากตารางข้างต้น ได้ค่า เอส เอส ที เท่ากับ เก้าสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ การคำนวณหาค่า เอส เอส บี จากตารางข้างต้น ได้ค่า เอส เอส บี เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสองสี่ศูนย์ห้า และคำนวณหาค่า เอส เอส ดับเบิลยู โดยเท่ากับ เอส เอส ที ลบ เอส เอส บี ได้ค่า เอส เอส ดับเบิลยู เท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้าเก้าเก้า คำนวณหาค่า แอล เอส ดี ได้เท่ากับ ห้าจุดสองเก้าแปดศูนย์ เอ็กซ์ บาร์ สอง ลบ เอ็กซ์ บาร์ สาม ได้เท่ากับ หกจุดหก ลบสิบ เท่ากับ ลบสามจุดสามสี่ น้อยกว่า ห้าจุดสองเก้าแปดศูนย์ มิวสองจึงเท่ากับมิวสาม เอ็กซ์ บาร์ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ บาร์ สาม เท่ากับ หกจุดหก ลบสามจุดสามสาม ได้เท่ากับ สามจุดสามสาม น้อยกว่า ห้าจุดส องเก้าแปดศูนย์ มิวหนึ่งจึงเท่ากับมิวสาม เอ็กซ์บาร์หนึ่ง ลบ เอ็กซ์บาร์สอง เท่ากับ สิบ ลบ สามจุดสามสาม เท่ากับ หกจุดหกเจ็ด มากกว่า ห้าจุดสองเก้าแปดศูนย์ มิวหนึ่งจึงไม่เท่ากับมิวสอง คำตอบคือ ยอมรับ เอช หนึ่ง จำนวนเพื่อนสนิทของนักศึกษาคณะการจัดการ ไม่เท่ากับนักศึกษาคณะสัตวศาสตร์ ไม่เท่ากับนักศึกษาคณะไอซีที และปฏิเสธ เอช ศูนย์ โดยแตกต่างกันอย่างน้อยหนึ่งคู่ คือ สัตวศาสตร์มากกว่าการจัดการและไอซีที การจัดการมากกว่าไอซีที